หลวงปู่แสง ญาณวโร เทศนาอบรม จิตสะอาด ธรรมเข้าถึงง่าย 5 มิถุนายน 2565 โดยหลวงปู่แสง ญาณวโร อายุ 105 ปี นักปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แห่งวัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ได้แสดงพระธรรมเทศนา อบรมพระสงฆ์และฆราวาส เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2554 ณ วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ จากหนังสือแสงธรรมส่องใจ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วว่า ทำอะไรอะไรก็ให้มันจริงจังลงไป อย่าทำหล่อๆแหล่ๆ ถ้ากรรมฐานไม่ถูกกับจริตนิสัยก็หาใหม่ เพิ่มใหม่ ให้เข้าใจได้เร็ว ยาไม่ถูกกับโรค ก็กินอยู่อย่างนั้น ผลสุดท้ายก็เป็นโรคเรื้อรัง ไปเข้าโรงพยาบาลไหนก็แค่นั้นเอง เสียเงินเปล่าๆ เมื่อทำไม่ถูกกับจริตนิสัย ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร คำบริกรรมถูกจิต ผูกใจ ไม่ถูกกับจริตนิสัย จิตใจก็ไม่รวมไม่ลง ไม่เป็นสมาธิกับเขาสักที แต่เพียงแค่สงบก็ยากอยู่ ของมันไม่รวมไม่มี มีแต่ความฟุ้งซ่าน รำคาญ คิดนู่นคิดนี่ คิดเรื่องโลก เรื่องสงสาร คิดเรื่องการร่ำการรวย การมั่งการมี การดีการเด่น แข่งขันกันอยู่อย่างนั้น โลกอันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะก่อภพก่อชาติมาหลายกับหลายกัน ไม่นึกว่าจะออกจากนั้นมาเลย ไม่เห็นเป็นโทษภัยในวัฏฏะสงสาร คิดว่าโลกนี้เป็นของดับของดี ของวิเศษวิโส ไม่อยากออก เพราะหลายสิ่งหลายอย่าง เต็มไปด้วยรูป ด้วยเสียง ด้วยกลิ่น ด้วยรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ กล่อมจิตกล่อมใจอยู่นั่นแหละ จิตใจเลยติด ไม่เข้าสักที จะหาธรรมก็ไม่ได้ จิตใจสกปรก จิตใจไม่สะอาด ถ้าจิตใจสะอาด ธรรมเข้าง่าย พระธรรมชอบเกิดในที่สะอาด ไม่ชอบเกิดในที่สกปรก รกรุงรัง ถ้าจะต้องธรรมะ ธัมโม เข้าสู่จิตใจ ชำระจิตใจให้สะอาดอยู่เป็นนิจ นั่นแหละเชื่อว่า ทำตามคำสอนของพระศาสนา ถ้าจิตใจผ่องใสอยู่เป็นนิจ อย่าให้จิตใจเศร้าหมอง ให้จิตผ่องใสอยู่เป็นนิจ สัพพปาปัสสะ อาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง คนไหนมันชำระจิตใจของเจ้าของอยู่เป็นนิจ ชำระกายชำระใจ ชำระใจตัวเดียว ถ้าจิตมันสะอาดไปหมด มันสำคัญ มโนปุพามาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมายา มันประชุมใจแห่งเดียวเท่านั้น ดีชั่วผิดถูกฉลาดหรือโง่เขลา เบาปัญญา ประชุมใจ ฉลาดคือความสามารถ อาจหาญก็ประชุมใจ ความหมั่นความขยัน ก็ประชุมใจ เราชำรอกจิตใจ ก็แล้วไปหมด มันไม่ต้องไปลุงรังกับสิ่งอื่นที่รู้ใจ ถ้าไม่รู้ใจ มันสำคัญอะไร เป็นใจมากเกินไป เดี๋ยวก็เรื่องนู่นเรื่องนี่ มาปรุงแต่ง มาคิดมาชวนไปโน่นมานี่ นั่งแป๊บเดียวก็ไปแล้ว ผลสุดท้ายปวดขาเปล่า ลุกปุ๊บปั๊บไปแล้วไปตามกิเลส กิเลสดึงจมูกไปแล้ว ตกแห่งหนตำบลใดไม่รู้เรื่อง เพราะเอากิเลสเป็นศาสดาสอนหัวใจ ถ้าเอาธรรมะสอนหัวใจ ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานลงไป ถ้าเราไม่ลงไม่รวมหรือไม่เป็นไม่ไป ไม่ลุกไปจากที่นี่ จะตายก็ช่างมัน พระพุทธเจ้า วันตรัสรู้ อยู่โพธิมณฑลอะไร ก็พร้อมเพรียงสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว บัลลังก์ก็พร้อมพูนบริบูรณ์ เลยนั่งอธิษฐานสาธุ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าจิตใจข้าพเจ้าไม่เป็นไป ข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่นี่ เลือดเนื้อข้าพเจ้าจะเหือดแห้งก็ตามที จะเอาอยู่ที่นี่ พอตั้งสัจจะเอาจริงเอาจัง ผลสุดท้ายปฐมยามก็ได้บรรลุ บุพเพสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ ชาติก่อนหนหลัง เป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในน้ำในบก สามารถรู้เท่าทันหมด ภพไหนชาติไหนตายอยู่ที่ไหนก็รู้จัก มารดาเกิดที่ไหนก็รู้จัก แต่ไม่ใช่ทางเข้าวาระที่สามปัจฉิมยาม ยามกลาง รู้การเกิดดับของตนและบุคคลอื่น นี่ยังไม่ใช่ทางมัชฌิมยาม ยามใกล้รุ่ง ยามตะวันจะโผล่ขึ้นมา เลยอาสวะญาณ ทำอาสวะให้สิ้นจากหัวใจ ให้เหมือนเมฆหมอก เหมือนพระอาทิตย์ พระจันทร์พ้นจากเมฆหมอก สว่างจ้าขึ้นมา จิตใจก็ลงถึงพักถึงฐาน รู้การเกิดการดับ การดีการชั่ว การผิด การถูก ใครจะโปรดได้ก็รู้จัก ใครโปรดไม่ได้ก็รู้จัก คนไหนควรจะให้ธรรมะ คนไหนไม่ควรให้ คนไหนไม่ควรคบค้าสมาคมก็รู้ไปหมด ไม่มีอะไรปิดบังลี้ลับ นิดเดียวก็ไม่มี เท่าเม็ดหินเม็ดทรายก็ไม่มี ความรู้มันเต็มดวงมันอย่างนั้น ความรู้ไม่เต็มดวง มันก็อยู่ยากอยู่